สวัสดีค่ะ วันนี้ในจินตคณิต สี่ศูนย์สาม นะคะ ให้ออกัสเปิดไปที่หน้า ยี่สิบหก หน้า ยี่สิบหก ทำพร้อมกันกับคุณครู ซ้ายมือนะ คอลัมน์แรก หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ เตรียมลูกคิดมาเลย ในหน้า ยี่สิบหก ข้อที่หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งคูณสอง จำได้ไหม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สอง สอง สี่ อ่านว่า ศูนย์ สี่ มีอ่านว่านะ สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ต้องอ่านว่าด้วย สอง หนึ่ง สอง อ่านว่า ศูนย์ สอง ไม่อย่างนั้นคำตอบเราจะผิด ได้คำตอบเท่าไหร่ สี่ศูนย์สอง ถ้าไม่มีอ่านว่าหนูจะตอบแค่ สี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ แล้วจะผิดทันที ต่อไป สามศูนย์สาม คูณสาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สาม เก้า อ่านว่า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม เก้า อ่านว่า ศูนย์ เก้า ได้คำตอบ เก้าศูนย์เก้า นะคะ ท่องสูตรคูณให้เร็วนะ หนึ่งศูนย์สอง คูณสี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ อ่านว่า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่ศูนย์แปด นะ ข้อสี่ หนึ่ง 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 คูณห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า ข้อนี้คำตอบ ห้า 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 โอเค ต่อไปข้อห้า สี่ศูนย์หนึ่ง คูณสอง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง อ่านว่า ศูนย์ สอง ได้คำตอบเท่าไหร่คะ แปดศูนย์สอง ต่อไป สองศูนย์หนึ่ง คูณสี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สอง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ อ่านว่า ศูนย์ สี่ ได้คำตอบเท่าไหร่ แปดศูนย์สี่ นะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ สามศูนย์สอง คูณสาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สาม เก้า อ่านว่า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง หก อ่านว่า ศูนย์ หก ได้เท่าไหร่คะเนี่ย เก้าศูนย์หก ต่อไปเลื่อนขึ้นนิดนึง ข้อแปดนะคะ ห้าศูนย์สี่คูณแปดนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ห้า สี่สิบ อ่านว่า สี่ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ศูนย์ นะคะ แปดสี่สามสิบสอง อ่านว่า สามสอง ได้คำตอบหลักพันนะ สี่ศูนย์สามสอง ต่อไป สี่ศูนย์หนึ่งคูณห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ไม่ดีดนะ ห้าหนึ่งห้า อ่านว่า ศูนย์ โทษทีค่ะ ศูนย์ ห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ สองศูนย์ศูนย์ห้า ต่อไป ห้าศูนย์สามคูณสอง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ห้าสิบ อ่านว่า หนึ่ง ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สองสามหก อ่านว่า ศูนย์ หก ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะ ไม่งงนะคะ ต้องมีคำว่าอ่านว่าแล้วเราจะได้คำตอบถูก ต่อไป ห้าศูนย์หนึ่งคูณแปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ห้า สี่สิบ อ่านว่า สี่ศูนย์ จิ้มไว้ก่อน แปดศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แปดหนึ่งแปด อ่านว่า ศูนย์ แปด คำตอบคือ สี่ศูนย์ศูนย์แปด ดูเหมือนโจทย์ก็จะจะตั้งใจให้เราได้ทบทวน ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมคะ จะมีศูนย์อยู่ตรงกลางแทบทุกข้อเลยนะ มาดูข้อ สิบสอง หกศูนย์หนึ่งคูณห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ห้า สามสิบ อ่านว่า สามศูนย์ โทษค่ะ ห้า หก สามสิบ อ่านว่า สามศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ขยับหลักมา ห้าหนึ่งห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ สามศูนย์ศูนย์ห้า ข้อ สิบสาม ค่ะ แปดศูนย์ห้าคูณห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด สี่สิบ อ่านว่า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ยี่สิบห้า อ่านว่า สอง ห้า ได้คำตอบ สี่ศูนย์สองห้า ต่อไป ห้าศูนย์สี่คูณสี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่สิบหก อ่านว่า หนึ่ง หก ได้คำตอบ สองศูนย์หนึ่งหก ข้อสุดท้ายนะคะ ห้าศูนย์สองคูณหก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ห้า สามสิบ อ่านว่า สามศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สิบสอง อ่านว่า หนึ่ง สอง นะคะ ทันเนาะ ได้คำตอบ สามศูนย์หนึ่งสอง โอเค เพราะฉะนั้นใช้วิธีการเดียวกันนะคะ ให้ออกัสทำข้อ สิบหกถึงสามสิบ นะคะ แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ